วิ่งแล้วมันร่อนไม่นุ่มด้วยแล้ว F สามสิบ ล้อ M นะเบรก M Performance โช้คเป็น Hdrive ครับ แต่ว่ามาที่ร้านเช็คช่วงล่างครับ ว่าวิ่งแล้วมันร่อนก็กระด้างทำยังไงดีก็เลยต้องปรับเซ็ตโช้คใหม่ครับกับ Hdrive นะครับ สูตร Race Autotire ปรับเซ็ตโช้คสามารถทำได้ทุกรุ่นครับที่เป็นโช้ค strut นะครับ เพราะว่าที่ร้านมีสูตรเฉพาะตัวของ Race Autotire ครับสามารถทำให้นุ่มได้คันไหนที่แข็งเนี่ยบอกได้เลยว่า การปรับเซตนี่ผิดนะครับ อย่างแรกอย่างที่สองอาจจะมีการเสื่อมสภาพของโช้คหรือโช้คเสียนะครับ ต้องมาตรวจเช็คก่อนว่าสามารถปรับแก้ได้หรือเปล่า อันนี้เป็น F สามสิบ ตรวจไปเจออีกครับ เจอช่วงล่างบูชช่วงล่างหลวมครับ เกิดอาการส่ายครับ เวลาวิ่งเนี่ย เวลาเจอทางลื่นๆเนี่ยท้ายจะส่ายอย่างนี้นะปื๊ดปื๊ดปื๊ดหรือว่าพวงมาลัยอาจจะฉกซ้ายฉกขวาเนี่ยอยู่ที่ช่วงล่างบูชนะฮะ อันนี้ก็เลยเปลี่ยนบูชปีกนกใหม่ทั้งเซตเลยเป็นของแท้ บี เอ็ม เลยนะครับ จบใช้งานยาวๆ แล้วก็นิ่งขึ้นเยอะ ปรับเซ็ตโช้คใหม่นุ่มด้วยนะครับ F สามสิบ แก้จบเลยครับคันนี้ซิ่งซิ่งหล่อๆจัดทรงได้หล่อมาก หล่อจริงๆ fitment เป๊ะ นุ่มขับสบายครับ bmw f thirty ครับ